มีบทเพลงแนะนำจากป๋าขอสายสุรามา ก็จัดให้ตามคำขอ ในช่วงแรกอาจจะไม่ได้จัดให้นะครับ พวกเราสองคน ถ้าเพลงไหนที่พวกเราร้องได้จะร้องทุกเพลง ยกเว้นเพลงที่ไม่ได้จริงๆ นะครับ ตามสูตร <laughs> สายสุราครับผม ชอบบรรยากาศกันลำสุราเมลัย ได้กินกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน ดื่มรสบรันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์ผัน ดังเปิดประตูสวรรค์ ชั้นโสดาบันแห่งวันเบาๆ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนถูกใจนานเจอ อย่าเกรงใจโทรไอ้เกอ น้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพัน ดื่มฝันอำพร อ้อนลมชมดาว เอื้อมเด็ดบางดวงลงพาว มาเล้ามาโลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรสของแอลกอฮอล์ โกเล้งยังเมาไม่พอ แม้มรณา เพราะเรายิ้มยืน ท่านสุนทรภู่ชิดบูรพาหยัดยืน จากขอบและคนอื่นๆ ล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมลัย แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง ไม่มีบรั่นดีสีทอง ก็มีบรั่นดองชื่นใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำระบาย สุขาวดีลำไล เลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา อารมณ์ในรสของแอลกอฮอล์ โกเล้งยังเมาไม่พอ แม้มรณา พอเรายิ้มยืน ท่านสุนทรภู่ชิดบูรพาหยัดยืน จากขอบและคนอื่นๆ ล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมลัย แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง ไม่มีบรั่นดีสีทอง ก็มีบรั่นดองชื่นใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำระบาย สุขาวดีลำไล เลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา แม่เข้ากับบรรยากาศ พอดีอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงของเรา แดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วอยู่ริมคลอง